สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับเรา สาม คนครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบสเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแรกทันข่าวหรือผูกครับ
ครับผม อี พี นี้ที่หลายๆคนรอคอยนะ <laughs> ว่าไม่อยากให้ทำ
หลายๆคนทีมแฟนทีมอื่นอยากให้ทำแต่แฟนอาร์เซนอล
<laughs> ใช่ แต่แฟน ไม่อยากให้แตะต้องเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของเอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย หรือว่าตอนนี้ต้องอวยยศเขาว่าไงนะ
เทียรี่ อองเคเทีย
ผสมร่างกันแล้วเบอร์สิบสี่เหมือนกัน
เออ
อืม
นะ
นะครับ เพราะว่าฟอร์มในช่วงนี้เนี่ยก็ช่วงที่กาเบรียลเชซุสบาดเจ็บไป
ครับ
นะครับ แฟนๆก็เกิดเป็นความวิตกกังวลเหมือนกันนะว่าโอ้โหนะฟอร์มในแนวรุกเนี่ยมันจะ drop ลงไปหรือเปล่า เพราะว่าเชซุสมีส่วนสำคัญกับทีมเยอะมากก่อนที่จะบาดเจ็บแต่ปรากฏว่าคนที่ตอนแรกดูเหมือนจะถูกปล่อยออกจากทีมด้วยซ้ำไป
อืม
อย่าง เอ็นเคเทีย เนี่ยก้าวขึ้นมาแล้วได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอ ปรากฏว่าฟอร์มดีซะอย่างนั้น
อืม
อืม
นะครับยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องด้วย แถมตอนนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าขยับขึ้นมานะเป็นเหมือนกับคนที่ยิงประตูได้มากที่สุดหลังจบช่วงฟุตบอลโลกเป็นต้นมา
อืม
อ่านะ
ใช่
หนึ่งในคนนั้นอืม
ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเรื่องราวของ เอ็นเคเทีย กันว่าเพราะสาเหตุอะไรที่มันทำให้เขาเนี่ยฟอร์มดีแบบนี้
จ้ะ
ครับ
นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ
คำว่า
วันนี้ขอคำว่าอองรีก็อองร
อีองรีก็อองรี
เออ
นี่
สดชื่นนะ
ครับผมอย่าลืม K-Bank จากธนาคารกสิกรไทยด้วยครับ บริการทุกระดับประทับใจ แล้วก็มีแอป K Plus ให้ดาวน์โหลดมาเปิดบัญชีธนาคารผ่านแอปได้โดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยครับ
ครับ
ครับผมอ่ะเรามาเริ่มไล่เรียงกันข้อมูลต่างๆเหล่านี้เราเอามาจาก Sky Sport เป็นตัวตั้งเนาะ
อืม
ก็เขาก็พูดถึงประเด็นแรกก่อนเลย Sky Sport เขาบอกว่า เอ็นเคเทีย เป็นเหมือนคนที่มักจะคว้าโอกาสของตัวเองได้เสมอเวลาได้รับโอกาสนะครับเอ็ดดี้
อืม
เอ็นเคเทีย ในสถานการณ์เมื่อซีซั่นที่แล้วเอาเราย้อนกลับไปนิดนึงแล้วกันนะครับเราน่าจะจำกันได้คือมีช่วงหนึ่งท้ายซีซั่นเขาได้เป็นตัวจริงก่อนลากาซัตด้วยนะ
อืม
แล้วไอ้ช่วงท้ายซีซั่นที่ว่าเนี่ยเขาคว้าโอกาสได้ยิงห้าประตูจากแปดเกมจนสุดท้ายตัวอาร์เตต้าคือยังไงก็บอกว่าต้องต่อสัญญานักเตะให้ได้แล้วก็ต่อสัญญากันได้ออกไปจริงๆได้อยู่กันต่อพอมาซีซั่นนี้อาร์เซนอลได้มีการไปซื้อกาเบรียลเชซุสเข้ามาแน่นอนสถานะของเขาก็กลับไปเป็นสำรองอีกครั้งหนึ่งเป็นเชซุสที่เป็นตัวจริงในช่วงครึ่งซีซั่นแรก
อืม ครับ
แต่จุดเปลี่ยนสำคัญครับ อย่างที่เราทราบกันว่าเชซุสเจ็บจากทีมชาติบราซิลเนาะแล้วก็พักยาวประมาณ สาม เดือน ซึ่งโอกาสตกมาสู่เขาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
อย่างที่ขวัญบอกเลยว่า โอ้โหตอนแรกตั้งสงสัยว่าจะไหวไหมเนี่ยแต่เขาคว้าโอกาสไว้แบบอยู่หมัดเลยฮะต้องบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ฟอร์มดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกเวลานี้เลยก็ว่าได้
อืม อืม นี่
หนึ่งในเลยนะอ่ะเรามาดูสถิติตัวนี้กันครับ เป็นสถิติจากสกายสปอร์ตดาวซัลโวสูงสุดที่ยิงหลังจากจบศึกฟุตบอลโลกเป็นต้นมาที่ลีกเริ่มกลับมาเตะเนี่ย
อือฮึ
ใครยิงเยอะสุดในทุกรายการนะ all competition นะครับ
อืม
อันดับหนึ่งแน่นอนแรชฟอร์ดและร้อนแรงจริงๆแปดลูก
อืม
อันดับสองฮาลันอาจจะยิงไม่ได้ช่วงแรก แต่พอมายิงทีเดียวก็ซัดแฮตทริกซัดอะไรแป๊บเดียวก็ตามขึ้นมาเจ็ดแล้ว อันดับสามเอ็ดดี้เอ็นเคเทียครับ หกลูกในทุกรายการ
อืม
อืม
ยิงยิงมากกว่าริยาดมาเลสยิงมากกว่าเจมส์วอร์ดพราวแล้วก็เป็นรองแค่สองคนอย่างที่บอกดังนั้นเขาคือหนึ่งในตัวที่กำลังฮอตมากๆในเวลานี้เลยก็ได้ สดๆร้อนๆเลย คือเขายิงใส่แมนยูไนเต็ดสองประตู แล้วเป็นประตูชัยในลูกนาทีเก้าสิบกว่าด้วยมันเป็นลูกสำคัญด้วยไม่ใช่ว่า
อืม
ยิงลูกไม่สำคัญ อันนี้ยิงเกมใหญ่ด้วย
อื
อืม
ม
ครับผม นี่คือผลงานที่เห็นว่าหลังบอลโลกมาเขา
อืม
ดีจริงๆครับ
คว้าโอกาสเอาไว้ได้ ทีนี้ครับพอเห็นว่าเฮ้ย เอ็นเคเทีย ผลงานหลังบอลโลกดีแบบนี้ มันต้องมาเทียบกับช่วงที่ยังเป็นกาเบรียลเชซุสหน่อยซิว่าเฮ้ยสองคนนี้แตกต่างกันยังไงอ่ะไปดูกราฟิกของ Sky Sport ตัวต่อไปครับ จะเห็นเลยว่า เอ็นเคเทีย เนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นมากๆในเรื่องของความอันตรายในกรอบเขตโทษ
อืม
นะครับ มีสถิติอันนี้มาให้ดูอ่ะห้าอันนะครับ อันแรกคือจำนวนประตูนะครับ คิดเป็นค่าเฉลี่ยต่อ เก้าสิบ นาที
ครับ
นะครับ เอ็นเคเทีย เนี่ยยิง ศูนย์จุดหกหนึ่ง ลูกต่อเก้าสิบ
อืม
นาทีนะครับ ก็มากกว่ากาเบรียลเชซุสนะ เพราะกาเบรียลเชซุสเนี่ยใช้เวลานานกว่าทุกๆ เก้าสิบ นาทีจะยิง ศูนย์จุดสามเจ็ด ลูก
อืมอุ้ย
ครับ
แต่ว่าของ
เกือบเกือบครึ่งเลยนะ
โอ้ของ เอ็นเคเทีย ศูนย์จุดหกหนึ่ง ซึ่งสถิติของ เอ็นเคเทีย ศูนย์จุดหกหนึ่ง เนี่ยคือเป็นอันดับ สิบ ของลีกแต่ของเชซุสคืออันดับ
อืม
สามสิบสอง อันต่อไปคือการลุ้นยิงโอกาสทอง โอกาสที่น่าจะเป็นประตู เอ็นเคเทีย เนี่ย ศูนย์จุดแปดหนึ่ง เป็นอันดับ สาม ของพรีเมียร์ลีกเลยนะ
โอ้
แล้วก็ของเชซุสเนี่ย ศูนย์จุดห้าแปด ก็จะเห็นว่านอกจากยิงได้เยอะแล้ว หาโอกาสเก่งด้วย
อืม
นะครับ อันที่สาม ยิงตรงกรอบครับ Shots on Target เอ็นเคเทีย หนึ่งจุดเก้าเก้า ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที เป็นอันดับ สาม ของลีกเหมือนกัน แล้วก็ของเชซุสเนี่ย หนึ่งจุดสี่เจ็ด ครั้ง เป็นอันดับ สิบเอ็ด ของลีก
อืม
อันที่สี่ครับ อ่ะ เราดูเรื่องการยิงไปแล้ว ดูการสร้างโอกาสให้เพื่อนบ้าง Big Chance Score นะครับ ขออภัย ไม่ใช่การสร้างโอกาส
ได้โอกาสทองแล้วทำได้
ยิงยิงโอกาสยิงโอกาสทอง
คือแบบโอกาสแบบ จะๆเน้นๆนะครับ
อ่า
ก็ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ครั้ง ก็มากกว่าเชซุสนะ
อืม
ของเชซุส ศูนย์จุดสองเก้า และอันสุดท้ายคือ Fast Break การแบบพวกยิงประตูจังหวะโต้กลับอะไร
อืม
อืม
พวกเนี้ย
ครับ
เอ็นเคเทีย ศูนย์จุดสี่หก ก็มากกว่าเชซุสครับ เชซุสเนี่ย
อืม
ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ของเชซุสเรื่อง fast break หรือว่าการโต้กลับเนี่ยอันดับ
อืม
แปดสิบสาม เลย
อืม
แต่ของ เอ็นเคเทีย เรื่องของโอกาสทองเรื่องของยิงตรงกรอบ
โห
เรื่องของโต้กลับเนี่ย
อืม
top three ของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดดูจำนวนประตูเนี่ยหารออกมา เอ็นเคเทีย จะยิงทุกๆ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสอง นาที
อืม
ก็ไม่ถึง สอง เกมต้องมีลูกหนึ่งนะครับแต่ของเชซุสเนี่ยต้องใช้เวลาถึง
ใช่
สองร้อยเก้าสิบ นาที กว่าจะมีลูกหนึ่ง
โอ้
ก็ของเชซุส สาม นัดกว่าๆ
คือเชซุสเนี่ยเริ่มต้นกับอาร์เซนอลน่ะได้ดีมากๆแต่มันมีช่วงหนึ่งที่หายไป
อือฮึ
นะก็คือไม่คือเขามีส่วนร่วมกับกับทีมนะ
ช่วง อ่าอ่า
มีส่วนร่วมกับเกมนะเรื่องของการเชื่อมบอลการต่อบอลกับเพื่อนแต่ไม่มีประตู
อืม
เราพูดถึงเรื่องประตูที่เขาห่
อา
ห่างหาย
ถูกต้อง
อ่าสำหรับเชซุส
นี่คือสิ่งที่ถูกนำมาเปรียบเทียบกับ เอ็น เค เทีย แต่ว่าผมว่าสองคนนี้มันยังมีความแตกต่างกันเรื่องวิธีการเล่นอยู่
สไตล์ไม่ได้เหมือนขนาดนั้น
ใช่ไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยถ้า เปรียบเทียบนะเรื่องของประตูอย่างเดียวเนี่ยโหดูเชซุส จะเป็นรอง
อืม
อืม
แต่ทีนี้เรามาลองดูบทบาทอื่นๆบ้าง
ครับ
นะครับที่พูดเกริ่นเอาไว้ว่าถ้าเกิดเรามาดูการมีส่วนร่วมกับทีมหน่อยนะลงลึกลงไปนะครับภาพกราฟิกเนี่ยเรามีตัว heat map นะประกอบให้เห็นภาพชัดคือ เอ็น เค ที เนี่ยก็คือตามสไตล์เขาเขาเป็นศูนย์หน้า
อ่าอันนี้
นะ ก็จะเน้นอยู่ตรงกลางกรอบเขตโทษนะก็อาจจะมีฉีกออกไปทางซ้ายบ้างนิดหน่อยแล้วก็มีลงมาล้วงเอาบอลบ้างนะแต่ว่ามีความเป็นกองหน้ามากกว่าเชซุสนะครับส่วนอันนี้คือฝั่งซ้ายนะของ
อืม
เอ็น เค ที ส่วนเชซุสฝั่งขวาจะเห็นว่าเขาวิ่งไปทั่วเลยนะช่วยทีมทั้งฝั่งซ้ายยืนตรงกลางในกรอบเขตโทษคู่แข่งแล้วก็ฉีกออกไปทางฝั่งขวาด้วย
โอ้โห โอ้โห
ลงมารับล้วงบอลเนี่ยตรงกลางสนามเลยเห็นกราฟเป็นตัวเข้มมาก
แล้วถ้าถ้าดูจากอย่างเงี้ยนะขวัญมันเหมือนกับแทบจะรับ
อืม
บทบาทครึ่งครึ่งครึ่งคู่ต่อสู้อ่ะคือ
ถูกต้อง
คือกูวิ่งหมดอ่ะ
ในแดนหมดคือวิ่ง
โอ้โห
ความขยันคือจะบอกว่าเป็นแบบ
อืม
สไตล์คล้ายๆ false nine ก็ได้
ก็ได้ก็ได้
อืม
นะสามารถพูดคำนั้นได้ Sky Sport เนี่ยให้คำนิยาม เอ็น เค ที บอกว่าเป็น Fox in the box เก่งในเรื่องของการหาพื้นที่การยืนถูกที่ถูกเวลานะจุดเด่นเนี่ยคือการสี่ลูกยิงในลีกเนี่ยมาจากโอกาสทองทั้งหมดแล้วฉวยเอาไว้ได้นะครับแสดงให้เห็นถึงการหาพื้นที่สุดท้ายที่ดีพอเมอร์สันเนี่ยยกตัวอย่างคือตอนที่เล่นดวลกับกองหน้าอย่างลินิเกอร์ในยุคสมัยของเขา
อืม
ใช่
นะครับเมอร์สันก็บอกว่าหลายคนเนี่ยมักจะคิดว่าลูกที่ลินิเกอร์ชอบยิงแบบ tap in นะจากลูกชนเสาเนี่ยมันเหมือนจะง่ายนะแต่สังเกตดูคือไม่มีกองหลังคนไหนเนี่ยยืนสกัดเขาเพราะอะไรล่ะเพราะเขาหาตำแหน่งดีเหมือนกับ
ใช่
เอ็น เค ที เลยนะเช่นเกมที่ยิงกับไบรตันเนี่ยคือผมไม่คิดว่าเชซุสจะลงถ้าลงเล่นแล้วจะไปโผล่แล้วยิงแบบนั้นได้
อ่าเขาบอกแบบนี้เลย
คือเขาเปรียบเทียบนะให้เห็นความแตกต่างคือเชซุสผมว่าจะเป็นศูนย์หน้าตัวพึ่งงานอ่ะ
อ่า
ขยันคอยรับบอลคอยเชื่อมบอลกับเพื่อนแต่ เอ็น เค ที มันคือตัวจบจริงๆ
ครับ
Fox in the box กับ Fox Nine ถ้าเรากำลังเปรียบเทียบมันคือคนละสไตล์
ต่างกัน ใช่คนละสไตล์นะอันนี้คืออ่าอีกภาพกราฟิกหนึ่งจะเห็นว่าจุดยิง นะครับ ของ เอ็น เค ที เนี่ย shot map คุณจะเห็นว่ามันก็จะอยู่ออกันอยู่ตรงกลาง
ใช่ แต่แต่ที่สำคัญคุณดูตรงดาว
นะซะส่วนใหญ่ อ่าก็คือที่เป็นประตู
ดะ แต่ว่าดาวมันจะเป็นสีเข้ม มันแปลว่ามันแปลว่าลูกนั้นยิงง่าย
ใช
คือมัน่ มันสอดคล้องกับสิ่งที่พอลเมอร์สันบอกคือ
อืม
เขาจะชาร์จจ่อๆในจังหวะที่แบบ
อ่า
โอกาสง่ายๆ แต่ไอ้คำว่าง่ายเนี่ยมันคือการหาตำแหน่ง
ต้องหาพื้นที่ด้วยแต่ว่าของเชซุสเนี่ยก็จะมีความหลากหลายนะมีโอกาสยิงจากหลาย
นั่นแหละ มี
ๆ บริเวณเนี่ยมากกว่าเอ็น
ใช่
เค ที
ถูกต้อง
อืม
นะครับอันนี้ก็คือภาพที่ให้เห็นความความแตกต่างเรื่องของสไตล์ คือเราไม่ได้บอกว่า เอ็น เค ที เหมาะกับแท็กติกอาร์เซนอลของอาร์เตต้ามากกว่าเชซุสไม่ใช่ แต่กำลังจะบอกว่าพอสไตล์แตกต่างกัน แต่พอช่วงที่ขาดหายไป ผมว่า เอ็น เค ที กำลังพยายามทำในสิ่งที่เชซุสเคยทำได้ ส่วนที่เชซุสทำไว้ได้ดีเนี่ย เอ็น เค ที อาจจะยังไม่เท่า แต่เขาก็มาชดเชยในเรื่องของการยิงประตู
ถูกต้อง
ที่ทำได้ดีกว่า
ครับ
อ่า
อ่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสไตล์ เราเอาให้เห็นก่อนว่าทั้งคู่อ่ะ ถ้าเทียบกันอ่ะ ต้องยอมรับก่อนว่าสไตล์ต่างกันนะ
ใช่
อ่า ทีนี้ข้อต่อมานะครับ อ่ะ เราลองไปวัดด้านอื่นบ้าง เมื่อกี้เราดูกันเรื่องยิงประตูใช่ป่ะ
อ่า เออ
ยิงประตูอ่ะเชซุสเป็นรอง แต่ถ้าเรามาดูอีกด้านหนึ่งเลย ใครเป็นตัวทำเกมที่ดีกว่า
อ่านี่แหละนี่แหละ
ครับ
นี่แหละนะครับ ก็แน่นอนหน้าหน้าปากประตู ต้องบอกว่า เอ็นเคเทียดีกว่า แต่ถ้าคุณจะเอาเรื่องของความสำคัญในด้านอื่นๆ การสร้างเกมให้เพื่อน การมีส่วนร่วมกับเกม ต้องบอกว่ากาเบรียลเชซุสดีกว่าจริงๆ
อืม
กราฟิกตัวนี้จากสกายสปอร์ตเปรียบเทียบให้เห็นภาพ Chance Create นะครับ หรือว่าการสร้างสรรค์โอกาสเนี่ย เห็นเลยนะครับว่า โอ้โห เอ็นเคเทียตกไปอยู่อันดับ สองร้อยยี่สิบ ทำอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หก ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที
อืม
ในขณะที่เชซุส หนึ่งจุดหกสอง อยู่อันดับ ห้าสิบ
ครับ
นะ อันที่สอง expected assist ค่าการสร้างโอกาสที่คาดว่าน่าจะเป็น assist
อืม
อันนี้เชซุสก็ดีกว่าอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ต่อ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โอ้โห ต่างกันมากเลยฮะ
อืม
คือเขาทำเกมให้เพื่อนได้เป็นอันดับที่ เจ็ดสิบ ของลีกนะฮะ ทัช touch in opposite box
Opposition
opposition box ก็คือ
ในกรอบเขตโทษคู่แข่ง
ในกรอบเขตโทษคู่แข่ง อันนี้ สิบจุดสามหก ครั้งเป็นอันดับหนึ่งของลีกครับ
โอ้โห
โอ้โห
คือได้บอลในกรอบเขตโทษคู่แข่งเยอะที่สุดเลย
เอ็นเคเทียก็ไม่แย่อันดับห้า แต่คือเชซุสเนี่ยอันดับหนึ่งของลีกเลย
เออ
นั่นแปลว่าเขาจะเข้าไปป่วนในนั้นอะแม้ว่าจะยิงไม่ได้ก็ตาม แต่มันจะต้องมีทำอะไรในบางอย่างในนั้นได้แล้วก็การเลี้ยงผ่านอันดับ
อ่า ครับ
สิบเอ็ด เลย สี่จุดสองหก ในขณะที่ เอ็นเคเทียได้เพียงแค่ สองจุดเจ็ดห้า อยู่อันดับ สี่สิบ
อืม
การดวลชนะ เจ็ดจุดเก้าสาม ครั้งอันดับ เจ็ด อันดับต้นๆทั้งนั้นเลย
อืม
แล้วก็ส่วน เอ็นเคเทียดวลชนะคู่แข่งแค่ ห้าจุดแปดหนึ่ง
ของของเลี้ยงเป็นพยายามเลี้ยงนะ
อ่า อ่า
อ่ะพยายามเนี่ยขออภัยมันเป็น attempt เนาะ
พยายามเลี้ยงอืม
ใช
มันเป็น attempt นะครับ
่
พยายามคือคือแกมีความพยายามในการทำเกมให้คนอื่น
อืม
ซึ่งตรงนี้สกายสปอร์ตระบุเลยว่า ที่พวกบูกาโยซาก้ายิงได้เยอะกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ โอเดกายิงกันได้หลายลูก ส่วนหนึ่งมาจากคนที่ปิดทองหลังพระอย่างเขานี่แหละ
อื
อืม
แล้วก็คิดออกมาแล้วทุกๆ
ม
ห้าสิบห้า นาทีเชซุสอย่างน้อยจะต้องสร้างโอกาสหนึ่งครั้ง สร้างได้เนี่ยไม่รู้ล่ะว่าจะเป็น
อืม
assist ไหม
อืม
แต่แต่สร้างให้เพื่อนได้แน่ในหนึ่งเกมเนี่ยห้าสิบห้านาทีจะทำได้หนึ่งครั้งแต่แต่
แต่ทำได้แน่นอน
เอ็นเคเทียกว่าจะสร้างโอกาสให้เพื่อนได้สองร้อยสี่สิบห้านาทีอ่ะ
ก็เห็นชัดว่าคนละสไตล์
คนละสไตล์แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแต่มันคือดีอย่างหนึ่งคือหลังจากเนี้ยผมมองเป็นแง่บวกแล้วว่าถ้าเกิด เอ็น เค ที ยังรักษาฟอร์มแบบนี้ได้ต่อไปอ่ะประโยชน์มันจะขึ้นอยู่กับทีม คู่แข่งในเกมไหนถ้าเกิดว่าคุณรู้แล้วสมมติว่าคู่แข่งมันต้องการตัวป่วนในกรอบหน่อยนะต้องมีคนไปดึงสมาธิของแนวรับเนี่ยเชซุสตอบโจทย์
อืม
แต่เกมไหนที่อาร์เซนอลบุกใส่คู่แข่งเลยต้องการคนยิงประตูคนไปยืนค้ำในกรอบเขตโทษ เอ็น เค ที ตอบโจทย์
อืม
นะเลือกใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น
อืม
ครับ ทีนี้ก่อนเราจะไปสรุปกันอีกรอบ เราไปดูเรื่องของการ pressing กันบ้างไหมเออ ว่าเป็นยังไง
อืม
เกี่ยวกับเรื่องการ pressing เนี่ย เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับ ที่เคยร่วมงานกับทางเชซุสมาก่อนเนี่ยเขาเคยออกมาบอกนะครับว่าเชซุสคือนักเตะที่ทำงานหนักตอนไม่มีบอลเก่งเป็นอันดับต้นๆของโลก ไม่ใช่ของพรีเมียร์ลีกนะ ของโลกเลย
อืม
แล้วก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การเล่นของซิตี้เมื่อก่อนเนี่ยไหลลื่นมากๆ จริงๆแล้ว เอ็นเคเทียก็ไม่ได้แบบ pressing แย่อะไรนะครับทำได้ดีแต่ก็ต้องยอมรับว่าทางเชซุสเนี่ยดูจะโดดเด่นกว่าในเรื่องนี้นะครับอ่ะมาวิเคราะห์กันหน่อยคิดว่าท้าย
ใช่
อืม
ที่สุดพอเชซุสกลับมา ใครจะเป็นตัวจริงเอาผมก่อนแล้วกัน
อ่า
เอ่อผมมองว่าเอาอย่างแรกที่ ที่ เอ็นเคเทียลงแล้วฟอร์มการเล่นอาร์เซนอลก็ไม่ได้ drop เนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า ผมว่าอาร์เซนอลมีตัวทำเกมเยอะ
อืม
คือของเก่าคุณมีตัวทำเกมทั้งมาร์ติเนลลี่ซาก้าโอเดกาดอยู่แล้วแล้วคุณมีเชซุสเข้าไปอีกผมถึงพูดมาเสมอว่าไอ้สี่ตัวเนี้ยช่วงก่อนเชซุสเจ็บเนี่ย stat มันเหมือน copy paste
อืม
สร้างสรรค์โอกาสการยิง
เลี้ยง เลี้ยงบอลพอๆกันประตูพอๆกัน assist พอๆกันสร้างโอกาสพอๆกันมันมีตัวทำเกมเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสี่คนนี้ตัดไปใครไปคนหนึ่งเปลี่ยนสไตล์ลงมาสมมติตัดเชซุสออกส่งเป็นเอ็นคีเทียลงมาเนี่ยเอ็นคีเทียอาจจะสร้างสรรค์เกมได้ไม่เท่าเชซุสแต่เขาจบสกอร์ได้แล้วพอดูจากการที่อาร์เซนอลยังมีอีกสามตัวที่ทำเกมได้
อ่า
โอเดกาดซาก้ามาติเนลลี่นี่ไปซื้อทรอสซามาอีกคนนึงเพราะฉะนั้นต่อให้กองหน้าจะทำเกมไม่เก่งแต่บอลไปถึงเขาแน่เขาได้จบแน่เพราะอาร์เซนอลมีตัวทำเกมเยอะจริงๆ
อืม
ทีมอย่างอาร์เซนอลแมนซิตี้หรือแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามทีมนี้ผมมองว่าเป็นสามทีมที่ กองหน้าคนไหนไปเล่นก็ไม่ดับเพราะ
อืม
อืม
มันมีคนทำเกมให้แต่ถ้าว่ากันถึงระยะยาวคิดว่าควรใช้ใครผมมองว่า
จริงฮะ
เอ็นคีเทียจริงๆก็ดีนะถ้าเกิดดูจากฟอร์มตอนนี้แต่ถ้าเกิดเชซุสกลับมาใจผมยังเอียงไปทางเชซุสนิดๆเพราะว่าอาร์เซนอลฤดูกาลนี้เป็นอาร์เซนอลเวอร์ชันลุ้นแชมป์
อืม อืม
พอเป็นเวอร์ชันลุ้นแชมป์เนี่ยคู่ต่อสู้ที่เจอกับอาร์เซนอลส่วนใหญ่ต้องมาตั้งรับ ผมว่ามีไม่กี่ทีมหรอกที่เจออาร์เซนอลแล้วบุกแรกอาจจะเป็น Big Six ด้วยกันอ่าซิตี้ลิเวอร์พูลอะไรก็ว่ากันไปแต่โดยส่วนใหญ่ต้องตั้งรับและพอตั้งรับเนี่ยพื้นที่ในกรอบเขตโทษมันจะน้อย ถ้าอยากเจาะพวกทีมที่รับลึกๆแบบนี้บางทีมันต้องมีคนไปล้วงบอลในกรอบเขตโทษทำชิ่งเล่นในกรอบเขตโทษเก่งๆเล่นในกรอบเขตโทษเก่งๆผมไม่ได้หมายความว่าแค่จบสกอร์อย่างเดียวนะแต่เรื่องของการไปเชื่อมบอลอย่างเช่นอาจจะเห็นจังหวะซาก้าฝากบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วเชซุสยิงไม่ได้เชซุสเคาะกลับมาให้ซาก้ายิงต่อเลยแบบเนี้ย
อืม อืม อืม
อารมณ์ประมาณนี้มีลูกชิ่งในกรอบเขตโทษเนี่ยผมว่าเชซุสดูตอบโจทย์อาจจะเป็นแบบสัดส่วนสัก
อืม
พอเชซุสกลับมา หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเชซุสไปก่อน
อืม
แล้วก็สมมุติถ้าเกิดมันยังเจาะไม่เข้า วิธีการเล่นแบบเชื่อมทำชิ่งติดชึ่งในกรอบเขตโทษมันเจาะไม่เข้าเอาเอ็นคีเทียลงมาแก้เกมก็ได้หรือยังบางลักษณะบางเกมคู่ต่อสู้ไม่ได้รับลึกขนาดนั้นเปิดพื้นที่ให้กองหน้าเบอร์เก้าได้มีพื้นที่จบสกอร์ง่ายๆถ้าเกมลักษณะแบบนั้นจะให้เอ็นคีเทียลงก่อนก็ได้ผมว่าจริงๆได้ทั้งคู่แต่แค่ว่าถ้าเกิดหายเจ็บกลับมาผมอาจจะยังเอียงไปทางเชซุสนิดๆ
อืม อืม
อืม
ครับผมว่าปีระบทพูดครอบคลุมแล้ว
ครอบคลุมจริง
ใช่หลาย ๆ อย่าง แต่ว่าผมจะเอาพูดในระยะอันสั้นนี้ดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวเชซุสก็น่าจะใกล้กลับมาแล้วนะครับ
อืม
ช่วงประมาณนี้แหละเดือนกุมภาพันธ์
กุมภามีนาไม่เกินนี้
ครับ
ผมว่าอาร์เตต้าจะยังให้เอ็นเคเทียลงเป็นตัวจริงไปก่อนเพราะว่าอยู่
อืม
ๆ สมมติเชซุสกลับมา แล้วคุณจะไป drop เอ็นเคเทียแล้วส่งเชซุสทันที
อืม
ผมว่ามันใจร้ายกับเขาเกินไป
โดยโดยเฉพาะถ้าถ้าแบบว่า
อ่า
ยัง run form แบบนี้สมมติยังยิงยิงอยู่แล้วอยู่ดีๆเชซุสมาเชซุสลงเลยมัน
ใช่ ใช่ผมว่าใจร้าย
มันเบรก
แล้วสุดท้ายคนที่เจ็บปวดสุดจะเป็น เอ็นเคเทีย ดังนั้นเนี่ยเขาจะได้รับโอกาส มากกว่านี้ แต่ผมเพิ่มอีกอีกเรื่องหนึ่งคือตอนนี้เราต้องอย่าลืมว่า คืออาร์เซนอลเนี่ยนะ บางทีเขาอาจจะ เขาอาจจะมองบทบาทอื่นให้กับกาเบรียลเชซุสเพิ่มเติม
อืม
อาจจะไม่ได้ยืนเป็นกองหน้า อาจคือเรามองว่าเล่นใครจะลงก่อนตำแหน่งกองหน้า แต่ผมกำลังกำลังต่อยอดไปที่มันสามารถทำให้สองคนนี้เล่นด้วยกันได้ไหม
โดยบางเกมอาจจะพักในตำแห่น่งอื่นแทน
อาใช่พักตำแหน่งอื่นตำแหน่งปีกบางคนที่อาร์เซนอลแบบกำลังพยายามหาคือเขาได้ทอสซามาแล้วก็จริงแต่ผมยังรู้สึกว่าในหลาย
อืม
ๆ นัดเนี่ยนะมันอาจจะต้องมีการ rotation เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากเห็นสองคนเนี่ยเล่นด้วยกัน
มันทำได้ถ้า
ก็ไม่แน่
เออ
ถามผมผมว่าทำได้เพราะเหมือนที่บอกเชซุสกับอีกสามคนที่เหลือมันเหมือน
ทำได้
copy paste กัน
ใช่
จับไปเล่นตรงไหนผมว่าเล่นได้หมดแหละไม่ได้เสียหายเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำที่
อืม
เอ็น เค ที ฟอร์มดี
ถูกต้อง
อืม
อืม
อ่ะผมก็
อ่ะ มีอะไรเสริมไหม
ทั้งคู่ก็ผมว่าก็พูดครอบคลุมจริงๆแต่ แต่ผมก็จะบอกว่าผมก็อาจจะไปทางเชซุสถ้าเกิดเชซุสกลับมาฟิตแล้ว
อืม
แล้วหาช่วงเวลาดีๆให้ลงอาจจะอย่างที่อย่างที่ขวัญพูดก็เห็นด้วยเลยว่า เอ็นเคเทียต้องลงก่อนสักแป๊บแล้วเดี๋ยวค่อยๆหาโอกาสหยอดเชซุสลงผมว่าระยะยาว
อืม
การ pressing ของเชซุสมัน
ช่วยทีมได้มาก
มันแล้วการเชื่อมต่ออะไรทุกอย่างของเขาเนี่ย มันมันครอบคลุมกับการเล่นมากกว่า
อืม
แต่แต่โอกาสหลังจากนี้ผมว่าสัดส่วนจากเมื่อก่อนที่ถ้าจะเป็นเชซุสคนเดียวเล่นในลีกเลยแล้วก็ยูโรป้าถึงจะเป็น เอ็นเคเทีย สัดส่วนจะเริ่มมีการ
ปรับอืม
หักเหมาทางเอ็นเคเทีย มีโอกาสลงในลีกมากขึ้นผมมองว่าแบบนั้นเพราะว่าผลงานมัน
อืม อืม
มันดีอ่ะมันมันดีแล้วอาร์เตต้าคงจะต้องพยายาม รักษาให้สปิริตดีด้วย
ครับผม
อืม ครับ
ทั้งทั้งตัวจริงและตัวสำรอง
อืม
อ่ะโอเคก็ โชคดีสำหรับแฟนอาร์เซนอลขอให้เทปนี้
ไม่เข้าหรอกเจอไม่ขึ้นหรอกก็สิ
<laughs> ไม่ทำให้ เอ็นเคเทียโดนอาถรรพ์ไปด้วย
นะ ก็นัดหน้าเดี๋ยวดูกัน ถ้าเกิดไม่ไม่โดนอาถรรพ์คือจริงๆไอ้ยิงไม่ได้ไม่เท่าไหร่แต่ขอให้อาร์เซนอลยัง run ฟอร์มชนะต่อไปได้ผมว่าแฟนๆก็โอเคแล้วไง
อ่า
ครับ
นัดหน้าสรุป
ใช่ไหมล่ะ
เอ็นเคเทียลงตัวจริงและยิงเข้าประตูตัวเอง
ฮะโอ้โห ว่าแต่คนจะมากด report คลิปเนี้ย
อ่ะฝากผู้สนับสนุนด้วยนะครับน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันครับ
อืม
เค-Bank จากกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจอย่าลืมโหลดแอป K Plus มาใช้งานกันด้วยนะครับ
จ้ะ
ครับ
ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ใน Siamsport ด้วยแล้วก็เจอกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ